แห่กันเดากันอีกแล้ว ชาวเน็ตมุ่งเป้าไปที่คู่รักดาราไฮโซล่าสุดกลับมาคืนดีกันแล้ว ถึงแม้จะหยุดอยู่บ้านแต่ความเผือกจะไม่หยุด เมื่อแจ็คเกอรีนนักข่าวสายบันเทิง ทางช่องไทยรัฐทีวีได้ออกมาเมาท์มอยข่าวแวดวงการบันเทิงผ่านรายการ เรื่องนี้ต้องขยายว่าด้วยเรื่องของคู่รักดาราไฮโซที่สะบัดรักกันเมื่อปลายปีที่แล้ว เพราะมือที่สาม แต่ตอนนี้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันเรียบร้อย โดยคู่รักดาราดังระดับประเทศ พูดชื่อทุกคนต้องรู้จักกลับมาคืนดีกัน คู่นี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก เพราะเป็นคู่ที่เมื่อปลายปีที่แล้วเลิกกัน ทำเอาหลายคนช็อก เนื่องจากตอนนั้นนางเอกกำลังมีผลงานโด่งดังมาก แล้วมาประกาศเลิกท่ามกลางความตะลึงของทุกคน โดยที่ฝ่ายหญิงเป็นนางเอกชื่อดัง ส่วนฝ่ายชายเป็นไฮโซที่ก่อนหน้านี้มีผลงานอยู่บ้าง ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ชอบอยู่เงียบๆ ประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า ทำให้อาจไม่ได้เป็นข่าวสักเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วไม่คิดว่าคู่นี้จะกลับมาคืนดีกันได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมือที่สามค่อนข้างจะรุนแรง มีการปะทะกัน แถมชาวเน็ตยังมีการแบ่งทีมอยู่ฝ่ายชายบ้างฝ่ายหญิงบ้างอีกด้วย และล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ก็ได้นำเรื่องราวดังกล่าวไปโพสต์อีกครั้ง งานนี้ได้มีชาวเน็ตเข้ามาทายชื่อคู่รักคู่นี้กันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในคู่ที่เดาเห็นทีจะเป็นคู่ของนางเอกสาวแอฟ ทักษอร กับหนุ่มสงกรานต์นั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามยังมีชาวเน็ตอีกกลุ่มเข้ามาแย้งว่าอาจจะไม่ใช่คู่นี้ บ้างก็เดาไปว่าอาจเป็นคู่ของสาวพีค ภัทรศยากับอดีตแฟนหนุ่มไฮโซต็อดนั่นเอง งานนี้จะเป็นใครคงต้องรอรุ้นกันต่อไปละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ